สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุพัชญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะไปติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราคุยกันมาหลายหลายตอนแล้วนะคะ
อือฮึ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากหัวข้อที่อยากจะคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความตายเจ้าค่ะ
อืม
ความตายเป็นสิ่งที่อยู่กับเรา ตลอดอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นคือชีวิตมนุษย์ก็ต้องบอกว่าเกิดมาแล้วก็ต้องตายแต่ว่ามนุษย์เนี่ยจะชอบบอกว่าความตายไม่อยากพูดถึงความตาย เขาบอกว่าถ้าเวลาคุยกับญาติผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ย จะไม่มีใครกล้าพูดว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าจะไม่มีใครพูดเรื่องความตายเกิดขึ้นในครอบครัว
ใช่
มันเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณแล้วว่าคนไทยเราจะไม่ค่อยพูดเรื่องความตายเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ใช่ ใช่ ใช่อัปมงคล
ค่ะ อัปมงคล
แต่ในความเป็นจริงก็คือ มีเกิด
ค่ะ
คนชอบ
ใช่
แต่ว่าปลายทางของการเกิดเนี่ยคือตายนะ
ค่ะ
คนไม่ชอบ
ค่ะ
แต่เหตุไฉนเมื่อรู้อยู่ว่าปลายทาง เบื้องต้นกับปลายทางเนี่ยมันเป็นของคู่กัน
ค่ะ
เรารู้นะว่าพระอาทิตย์ขึ้นต้องมีพระอาทิตย์ตก แต่เราก็ยินดีนะ
ค่ะ
ยินดี ว่ามีพระอาทิตย์ขึ้นก็ดีพระอาทิตย์ตกก็ดีลองพระอาทิตย์ขึ้นแต่ไม่ตกเนี่ย
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้น
โลกร้อน
ร้อนน่าดูเลยนะ
<laughs> ร้อน ไม่ได้สัตว์ไม่ได้นอนหลับกันพอดี
น้องพลอยคิดดูนะถ้าในครอบครัวน้องพลอยมีคนอายุ200ปียังอยู่
ค่ะ
สัก20คนไม่ตาย น้องพลอยจะมีห้องนอนไหม
ก็อาจจะเป็นครอบครัวขยาย
ขยาย แล้วก็ครอบครัวคนโน้นคนนี้คนนั้นอีกนะมีคนอายุ200ปีตั้งแต่กรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงศรีอยุธยาโน่นน่ะ
ก็ ค่ะ
เออมาเสร็จแล้วฝรั่งมังค่าก็นั่งเครื่องบินมา ก็จะมีคนอายุ200ปีที่แก่ เจ็บแต่ไม่ตายโรงพยาบาลก็น่าจะแน่นจริงไหม ค่าใช้จ่ายก็จะสูง
ค่ะ
มากมายเลย เพราะฉะนั้นความตายเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นทิพยโอสถนะ
ค่ะ อันนี้นะ
เป็นยาโอสถทิพย์นะ
อันนี้ไม่มีใครเคยคิดเลยนะว่าความตายเป็นทิพยโอสถ
ใช่
เราคิดว่าความตายคือการสูญเสียความตายคือการโศกเศร้าความตายคือสิ่งที่เราไม่อยากเจอแต่เราไม่เคยคิดว่าเอ้ยบางทีความตายมันก็เป็นสิ่งที่ช่วยแบบเป็นช่วยเป็นสิ่งดีเหมือนกัน
ใช่ฮะ มีคนคนหนึ่งเขา พาหลวงพ่อไปดู คุณแม่เขาที่มีสายยางเต็มไปหมดเลย แล้วก็อยู่ใน ICU มา3 เดือนแล้ว
ค่ะ
ก็เรียกว่า ไม่ไหวแล้ว แน่นิ่งไปแล้ว หลับตลอดเวลาเลย วันหนึ่งเขาก็ฝันว่าแม่คงจะต้องจากไปแล้วล่ะ ก็ร้องไห้ ก็เลยนิมนต์ไปทำพิธี ก็คิดว่าคุณยายน่าจะไปแล้ว หลวงพ่อก็บอกกับเขาว่าคุณโยม ระหว่าง3 เดือนที่ดูแลแม่มาเนี่ย รู้สึกอย่างไร
ค่ะ
รู้สึกว่า เศร้าใจ เพราะว่าความหวังน้อยเหลือเกิน มีทั้งบางวันหวัง บางวันก็ไม่ได้หวังเลย เห็นสายระยงระยางที่ติดอยู่ที่คอเจาะคอจมูก ปากของแม่แล้วเนี่ย ทุกข์ทรมานใจ เวลาที่ แม่จากไป เขามีทั้งยิ้มทั้งน้ำตานะ แปลกไหม
เจ้าค่ะ
ยิ้มเนี่ยหมายความว่าแม่หมดทุกข์หมดโศก
ไม่ต้อง
หมดโรคหมดภัยใช่
มีสายค่ะ
ยิ้มหน้าผ่องใส เห็นแม่แต่งหน้าผ่องใสเหมือนเดิมเหมือนคนปกติแล้ว เพราะว่าออกแล้ว รู้สึกว่า โอ้โห แม่เนี่ยมีความสุขเหลือเกินตอนเนี้ย ก็เลยบอกเขาว่าโยม วิญญาณออกจากร่างเนี่ยเหมือนนักโทษออกจากคุกนะ ร่างกายของมนุษย์เนี่ย มันเหมือนกับคุกขังจิต
เจ้าค่ะ
ขังวิญญาณ ร่างกายที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้ สมองก็ไม่ทำงาน ตับไตไส้พุงต่างๆ มันไม่ทำงานแล้ว อาหารการกินย่อยอะไร มันไม่ทำงานของมัน ต้องเอาออกเอาเข้าด้วยสายยางด้วยเลือดฉีดตัดหั่นผ่า ปะ มันพังไปหมดแล้ว มันไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
เนื่องจากว่าใช้งานมาเป็น
80 ปีค่ะ
80-90 ปี เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับ เกวียนรถ หรือเครื่องยนต์ที่
ใช้งานหนัก
ใช้งานหนักมามากพอแล้ว
ค่ะ
ก็ expire
ก็
คือหมดอายุไข
จอด
ต้องจอดแล้วต้องเปลี่ยนคนขับ ก็ต้องไปเอา คันใหม่ออกมาขับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า จิตวิญญาณที่ อาศัยร่างอยู่เนี่ย จะต้อง ไปหา ภพภูมิใหม่ เพื่อที่เขาจะได้ ไปหาอุปกรณ์ ในการเดินทาง
ค่ะ
ยวดยานพาหนะสมมติว่าเราจะไปเชียงใหม่โอ้ ไปเครื่องบินลำนี้มันเสียก็ต้องไปเปลี่ยนเครื่องลำใหม่ไปรถคันนี้เสียก็ต้องเปลี่ยนรถคันใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงปลายทาง
เปลี่ยนเครื่องค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น ที่ว่ามรณานุสติเนี่ย เราต้องมาคิดว่ามันคือเพื่อนเรานะ อย่าไปคิดว่าเป็นของไกล
ค่ะ
เป็นทิพยโอสถที่มีคุณค่าที่สุดที่มนุษย์ ไม่เคยทำได้ แต่ธรรมชาติให้ได้
ค่ะ
น้องพลอยจะไปหาที่ไหนล่ะที่จะมา ย่อยสลาย ดินน้ำลมไฟ ให้เป็นผงแล้วก็เอาไปหย่อนลงกลางสะดือทะเล แล้วก็ให้น้ำเป็นน้ำดินเป็นดินลมเป็นลมไฟเป็นไฟเหมือนกับที่ธรรมชาติให้เรา
ค่ะ
มันไม่มีหรอกเพราะเราก็มาจากธรรมชาตินี่หลวงพ่อเนื้อหนังมังสาของหลวงพ่อเนี่ย มันก็มาจากธรรมชาตินะอาจจะมาจากไอ้หมอนี้ นี่เรากินทุกวันนี่ มาจากไก่ก็ได้นะจริงไหมมาจากไข่ของไก่มาจากเนื้อของไก่บางคนเนี่ยนึกกินเข้ามาก็เป็นของเรา ไก่ก็มาจากไหนมาจากดินน้ำลมไฟที่เขากินนี่แหละ
ค่ะ
มันมาจากสิ่งเหล่านั้น แต่คนไม่คิดนะ บางทีเนี่ยเขาตายเพื่อให้เราอยู่ มรณานุสติของเขาก็มีนะ เราควรจะมีมรณานุสติต่อไก่
ค่ะ
นี่ อย่าคิดว่ามรณานุสติจะต้องมีระหว่างคนกับคน
มีเฉพาะคนอืม
ไม่ใช่นะ ไก่เขาก็สงสารเราว่าถ้าไม่ได้กินเนื้อฉันไม่ได้กินไก่ของฉันไข่ของฉันเนี่ย อาจจะตายก็ได้มนุษย์เนี่ย ไก่ก็พิจารณามรณานุสติ ว่าเอาละฉันสละเหมือนดาวลูกไก่ <laughs> ดาวลูกไก่ใช่ไหมเป็นอาหารของพระธุดงค์ยอมสละ ทั้งแม่ทั้งลูก เพื่อที่จะพิจารณามรณานุสติของตัวเองของลูกตัวเองเนี่ย เพื่อไม่ให้พระ ท่านอดพระธุดงค์ท่านอดโอ้พระธุดงค์ก็ใจร้ายเหลือเกินยอมกินแม้กระทั่ง
ค่ะ
ไก่และลูกไก่ถ้าหลวงพ่อเห็นอย่างนั้นหลวงพ่อก็จะไม่กินหรอกไม่ฉันหรอก
<laughs>
เอาละไม่เป็นไรอันนี้เป็นนิทานปรัมปราที่เราเล่ากันสืบมาแต่อย่างไรก็ตามน้องพลอย
ค่ะ
เคยเห็นคนป่วย คนเจ็บคนตาย คนป่วยที่ทรมานเคยเห็นหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คนเกิดเห็นไหม
เห็นค่ะ
คนแก่ก็เห็นง่อม
ก็ถ้าใครอยากเห็นชัดๆเลยต้องไปแม่น้ำคงคาประเทศอินเดียอันเนี้ยเราจะเห็นตั้งแต่เรา
ใช่
ลงมาจากท่าเรือแล้วก็นั่งเรือผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นตั้งแต่เด็ก
อืม
เล็กๆแม่พามาอาบน้ำหย่อนแม่น้ำคงคาเพราะบอกว่ามีความเชื่อว่าอาบน้ำแม่น้ำคงคาแล้วเนี่ยเป็นการชำระบาปเด็กเกิดใหม่ก็จะมาอาบน้ำกันละสักพักหนึ่งนั่งเรือไปอีกท่าหนึ่งก็จะเห็นวัยรุ่นวัยหนุ่มอาบน้ำซักผ้ากันอยู่ตรงนั้น
ใช่ฮะ อาบน้ำ อืมอืม อืมอืม อืม ณ
กินน้ำตรงนั้นอ่ะ
ที่ที่ ณที่ที่เขี่ยซากศพลงนั่นแหละ
ไปอีกที่หนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นท่านะคะที่ทำศพทำพิธีศพแล้วก็จะมี
อืม อืม
วัว ยืนอยู่แถวนั้นด้วยนะมีการเผาศพอะไรต่างๆนานาคนก็ในเวลานั่งเรือผ่านเนี่ยก็จะเห็นไปเรื่อยๆอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นท่าบูชาไฟ
บูชาไฟ
บูชาไฟก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพวกครอบครัวมากันทั้งครอบครัวเลยอย่างที่คงคาเราจะเห็นชัดว่าแม่น้ำเส้นเดียวกันผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเราเห็นหมดแล้วตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตายมีโรงแรมมรณาโฮเทล
โอ้โห
มรณาโฮเทลคือ
เคยไปนอนไหม
ยังค่ะ <laughs> คือถ้าจะไปนอนเนี่ยต้องจองคิวนานด้วยนะคะแพงแพงมาก
<laughs> โอ้โห โอ้ย มีคนเขาเล่าว่าพระราชาป่วยก็ให้ลูกน้องเนี่ยเอาไป
ค่ะ ค่ะ
หามไป
ค่ะ
ไปนอนรอ
ค่ะ
ให้ตายที่นี่
ค่ะ
แล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์
ค่ะหย่อนลงแม่น้ำเลย
หลาย รอบนะหามกลับหามกลับไปกลับมาไม่ตายสักทีหนึ่งเออจนกระทั่งคนหามเนี่ยตายก่อน
ค่ะ ไม่สิ้นสักที <laughs>
ตายก่อนไปหลายคน
นี่ไงเป็นเรื่องของความตายซึ่งบางทีแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันอาจคนหนึ่งเนี่ย สมมติว่าเป็นโรคหนึ่งเราคิดว่าอาจจะตายแต่ชีวิตเราไม่มีความแน่นอนเราอาจจะไม่ตายแต่คนที่อยู่ดูแลเราอาจจะตายก่อนเพราะฉะนั้นความตายเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนคนที่เราแบบมันตายแน่ๆเนี่ยอีกไม่กี่ชั่วโมงมันตายแล้วหมอบอกไม่รอดปรากฏอยู่ได้อีกตั้งหลายปี
ใช่ใช่ อืม ก็ไม่ได้ ใช่ฮะ
ไม่มีความแน่นอนเลย
สิ่งที่จะต้องคิด อยู่ตลอดเวลาก็คือว่า เราต้องมีความพร้อมเรื่องการตาย
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวไม่ว่าเราจะเป็นคนแก่คนเฒ่าถ้าจะทะเลาะกัน ก็ขอให้นึกถึงความตาย พอนึกถึงความตายก็จะหยุดทะเลาะ
ค่ะ
ถ้าจะเอารัดเอาเปรียบกันโกรธกันเครียดแค้นกันก็ให้นึกถึงความตายบ้าง
ค่ะ
อย่าเอาตาย อย่าเอาอีกฝ่ายหนึ่งตายเพื่อเราจะรอด นึกถึงว่าเราก็ ห่วงชีวิตเขาก็ห่วงชีวิต การให้อภัยมันถึงจะเกิดขึ้นได้นะเราจะเห็นว่าบ้านเมืองที่มันขัดแย้งครอบครัวที่ขัดแย้งหรือว่าองค์กรที่ขัดแย้งกัน
ค่ะ
ทั้งที่ปรารถนาดี แต่ว่าขัดแย้งกันเพราะว่าเราไม่มีมาตรการขั้นสูงสุดคือเรื่องความตายเนี่ย เข้ามา เป็นธรรมะ คนที่หิวโหยกำลังจะตายเนี่ยไม่มีใครคิดถึงนะ ทุกคนเนี่ยคิดถึงตัวเองไปหมดจนกระทั่งลืมคนที่หิวกว่า มีเยอะเลยเพราะฉะนั้น บางที ก่อนนอนเนี่ย เราก็อาจจะตายถ้าหากเราไม่ตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
คิดซะว่านอนคือการตาย ได้ไหม ตายทุกวัน
อันนี้น่าสนใจมาก
เกิดทุกวัน
เราเกิดและตายทุกวัน
ตายก่อนคือนอนเนี่ยคือตาย
ค่ะ
ตื่นคือเกิด
ตื่นมาคือเกิด โชคดีที่ยังไม่ตาย
โชคดีที่ยังไม่ตาย
<laughs> โชคดีที่ยังไม่ตายยังจำได้อยู่
โชคดีแต่ว่าโชคร้ายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ
ค่ะ
โชคดีที่มีตายโชคร้ายที่มีเกิด
หัวข้อธรรมบรรยายของเรากำลังเข้มข้นเลยนะคะแต่เดี๋ยวไปติดตามต่อในช่วงหน้าค่ะ
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัทฟิล์มมาสเตอร์ จำกัด
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บนโลกใบนี้ ขอให้ถือว่าสวรรค์ให้เรามาเกิดเนี่ยเพื่อสร้างบุญบารมี ไม่ใช่เพื่อชดใช้กรรม ไม่ว่าชะตาชีวิตจะเป็นอย่างไรจะโหดร้ายทารุณ เหมือนกับคลื่น ทะเล ที่ เรียกว่า คลื่นแรงขนาดไหนก็ตามทดสอบอะไรรู้ไหม ทดสอบว่าเรือ แข็งแรงไหมการทรงตัวของเรือดีไหม นั่นแหละ ชีวิตของเราเนี่ยก็เหมือนกับ นาวาชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้อง
ค่ะ
ทดสอบด้วยโชคชะตา ไม่ใช่การชดใช้กรรมนะ
มันต่างกันเลยนะ ระหว่างเกิดมาเพื่อชดใช้กรรม คนที่คิดว่าชดใช้กรรมโอ้เพราะว่าชาติที่แล้วฉันทำอันนี้อันนั้นนี้มา
นั่ น
ชีวิตฉันเศร้า
เศร้ามากเลย
ฉันมาเพื่อชดใช้ แต่ถ้าสมมติว่าคิดกลับกันว่าเอ้ยฉันมาเพื่อสร้าง
สร้างบารมี
มันคนละ mindset กัน มาเพื่อสร้างคือสร้างสิ่งใหม่ ๆ
ใช่ฮะ
สร้างสิ่งที่เหมือนแบบสร้างประโยชน์ สร้างทำความดี
ใช่ฮะ มันจะมีความสุขมาก
มันต่างกันเยอะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาในชีวิต
ค่ะ ค่ะ
น้องพลอยเนี่ย คิดว่าตัวเองเกิดมาเพื่ออะไร
เกิด
ชดใช้กรรมหรือว่ามาสร้างบุญบารมี
มาเพื่อเรียนรู้สิ่งที่ยังไม่รู้
เรียนรู้
เพราะว่าเราไม่รู้เราถึงเกิดมา
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
แล้วคิดว่าตายแล้วจะไปไหน
อันนี้นี่สิคะตายแล้วก็ จะไปไหนก็ตอบยากเหมือนกัน ค่ะ
แล้วอยากไปไหน
อยากไปนิพพานค่ะ
<laughs> คิดว่าตายแล้วเนี่ยอยากมาเกิดเป็นคนอีกไหม
<laughs> ถ้าเลือกได้เป็นคนน่าจะดีกว่าเกิดเป็นสัตว์ค่ะ
เกิดเป็นคนเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อันนี้แล้วแต่
แล้ว
เลือก
ถ้าเกิดเป็น ผู้หญิง
ค่ะ
เกิดเป็นผู้ชายจะเกิด เป็นคนประเภทไหน
อ่า มันมีรายละเอียดปลีกย่อย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วคิดว่าอยากจะมีอายุยืนไหม
อันนี้เริ่มคิดหนักแล้วเพราะว่าบางทีอายุยืนก็ไม่ใช่คำตอบเท่าไหร่
<laughs> ใช่ เอาเป็นว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความสงสัย
<laughs> ค่ะ
ไม่มีที่สิ้นสุดหรอก แล้วก็ความตายกำหนดระยะเวลาไม่ได้ว่าเด็ก หรือผู้ใหญ่หรือคนแก่จะตายก่อนกันไม่มี
ค่ะ
นะฮะเกิดเนี่ยแน่นอน กำหนดวันได้ แต่ตายกำหนดสถานที่กำหนดวันกำหนดเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ได้ นั่งอยู่ดีๆอาจจะผล็อยหลับไป
ค่ะ
ก็ได้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นให้เราคิดว่าตายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ปกติ
เป็นเรื่องปกติ แต่เรามาทำให้มันไม่ปกติด้วยการเยียวยาบำบัดรักษา ด้วยเครื่องมือ ทางการแพทย์ที่เกินพอดี
ค่ะ
คนอินเดียเนี่ยเขาไม่ได้รักษาอะไรมากมายนะ จริงไหม
ตามสภาพเลย
ตามสภาพผ้าห่อตายเสร็จแล้วก็ผ้าห่อไปเผาเคลียร์ลง
แล้วเขาบอกว่าเวลาตายเนี่ยเขาจะไม่มีแบบว่าการเศร้าโศกเสียใจเพราะเขามองว่ามันเป็นเรื่องปกติอ่ะคนเกิดมาก็ตาย
ใช่ ใช่และไม่เก็บนานด้วย7 วัน
ไปเลยเผาแล้วก็ลงแม่น้ำไป
1 วัน คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างมหาตมะคานธีเนี่ย7 วัน
ค่ะ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า7 วันแต่ของเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นยังไง50 วัน100 วัน เราทำพิธีใหญ่โตทำโอ้โหสารพัดอย่าง
มันเป็นความรู้สึกของคนอยู่มากกว่าว่าคนอยู่ไม่อยากจะให้สูญเสียสิ่งที่ตัวเองเจอทุกวัน
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
คนรักของเราทุกวันแต่ว่าคนตายเนี่ยบางทีแล้วก็อ๋อไปแล้วนะตายแล้วแล้วก็ไปแล้วก็บางทีก็ไม่รู้เรื่องเลยก็ไปกันแบบรวดเร็วแต่คนที่อยู่เนี่ยเหมื
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ฮะ อะไรอาวรณ์
อนทนไม่ได้แล้วก็เรื่อง
อืม
ของสภาพจิตใจเนี่ยบางคนต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยานาน
ใช่ฮะ
ค่ะ กลายเป็นเรื่องของคนอยู่
เพราะฉะนั้นคนอยู่กับคนไปเนี่ยต้องถามกันก่อนนะ พ่อแม่ป่วยลูก จะต้องคุยกันก่อนว่าเอายังไง ลูกๆทุกคนก็ต้องคุยกันก่อนว่าจะเอายังไงทรมานแค่ได้แค่ไหนระดับใดนะ พ่อแม่ถึงจะเรียกว่าไม่ทรมานจนเกินไปและก็ไม่ทรมานใจลูก จนเกินไป ฉะนั้น ความทันสมัยของเทคโนโลยีมันยืดอายุคนไม่ให้ตาย
ค่ะ ค่ะ
หรือตายช้าลงค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นสูงขึ้นมนุษย์ก็เจอปัญหานะตอนนี้ เจอปัญหา ผู้สูงอายุ มากขึ้นหรือคนป่วย
ค่ะ
แต่ว่า เจ็บแต่ไม่ตายเนี่ยมีมากขึ้น ทรัพยากรของโลกที่มีอยู่เนี่ยโหมมาหาคนที่ตาย มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องคงจะต้องแก้ปัญหากัน ให้หนักเรื่องนี้
ค่ะ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าคิดก็คือว่า เราควรจะมอง ความตายเนี่ยเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู น้องพลอยคิดว่าควรจะมองเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู
คือปกติอย่างที่เราเกิดมาตั้งแต่แรกว่าเวลาเราพูดถึงความตายคนไม่อยากจะให้พูดถึงแล้วบอกว่าเป็นเรื่องอัปมงคลเป็นเรื่องที่โอ้ยพูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันเกิดเรื่องแบบนั้นมันไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะเกิดความสูญเสียเราไม่เคยมองว่าความตายเป็นมิตรกับเรา
อืม อืม อ่า อืม
เราไม่เคยบอกว่าสวัสดีความตายอ้าวท่านโยมมาแล้วสวัสดีไปรับไม่มีก็ไม่มีใครเตรียมตัวอย่างนั้น
อ่าใช่ฮะ
ค่ะ
ที่เราพูดว่าสวรรค์ให้เรามาเกิดเนี่ย ก็คือให้มาต่อวีซ่าบุญ1 วัน เพราะว่า รัศมีออร่า ของเทพเนี่ยมันหมดแล้วก็ต่ออีก1 วัน <laughs> ให้ลงมาต่อ1 วันปรากฏว่าอยู่ถึง80
มาเข้าคอร์ส <laughs> ค่ะ
ปี90 ปี100 ปี แล้วก็กลับไป กลับทุกคนไม่มีใครไม่กลับ คำว่ากลับในที่นี้หมายว่าเปลี่ยนภพภูมิ ธรรมชาติทุกอย่างบนโลกใบนี้ หลวงพ่ออยากจะเปรียบเทียบโลกใบนี้เนี่ย เหมือนกับออฟฟิศที่ทำงานสวงสวรรค์หรือพระนิพพานหรืออะไรก็ตาม มันก็คือบ้านพักที่แท้จริงของเรา บ้านพักที่แท้จริงของธรรมชาติ ที่มันพ้นการ ปรุงแต่ง มาบนโลกใบนี้ปั๊บปรุงแต่งเขาให้เป็นนายพลก็เป็นนายพลเขาให้เป็นอธิบดีก็เป็นอธิบดีปรุงเราไปทำงานเสร็จพอกลับบ้านหลาน ตัวน้อยมันไม่ได้เรียกนายพลนะจริงไหมมันเรียกปู่เรียก ตาใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
มันไม่รู้จักหรอกนั่นแหละคือธรรมชาติที่แท้จริงของคน
ค่ะ
นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราทำงานเสร็จ 5 โมงเย็นเราก็ต้องกลับไปนอนที่บ้านฉันใด
ต้องกลับ ค่ะ
อยู่บนโลกใบนี้ สักระยะหนึ่ง วีซ่าบุญ ก็คือบุญบารมีทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำเนี่ย มันเปรียบเสมือนกับเรามาทำงานหาเงินหากำไรบนโลกใบนี้ได้กำไรเสร็จเราก็กลับแล้วแต่กำไรนั้นเป็นกำไรเป็นอริยทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
เป็นบุญ
มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะอยากจะให้ท่านเจ้าคุณฝึกสอนง่ายๆเรื่องของการคิดก่อนที่เราจะนอนทุกคืนนะคะว่าเอ๊ะเราควรจะต้องทำอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างเจ้าค่ะ
เราควรจะคิดยังไงล่ะว่าเรา เข้านอนเนี่ยเหมือนเรา เตรียมตัวตายนะบางคนก็ แต่งชุด บางคนเขียนจดหมายไว้ด้วยนะ <laughs> บางคนเขียนจดหมายหลวงพ่อเคยไปอ่านจดหมายของคนคนหนึ่งเขาลาตาย เขาแต่งชุดขาวเข้านอนเลยนะ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ตื่นขึ้นมาอีก มันก็เป็นเรื่องที่แปลกว่าเขารู้ วันเวลาตายได้อย่างไร แล้วก็ไม่ให้ทำอะไรไม่ให้ต้องไปพิสูจน์อะไรทั้งสิ้น การที่ คนหลายๆคน ลืมตาย ลืมความตายเนี่ย ไม่ว่าจะ ทำอะไรก็ตามจะเกิดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ ความโลภ ความโกรธ ความลุ่มหลง อำนาจวาสนาบารมีเกียรติพวกนี้มันจะทำให้มนุษย์ลืมตาย พวกนี้มันจะทำให้มนุษย์ฟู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  แต่ถ้าเรา นึกถึงความตายเป็นที่พึ่งเป็นเพื่อนแท้ของเราแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะมีค่าแต่เพียงระยะหนึ่งเท่านั้นเองมันไม่ได้มีความหมายความสำคัญอะไรกับตัวเรา มันเหมือนกับ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเนี่ยยศ ตำแหน่งอำนาจช่วยได้ไหม ต้องไปหาเข็มฉีดยาต้องไปหาหมอโน่นที่พึ่งอยู่ตรงโน้นจริงไหมต้องไปโรงพยาบาล ข้อนี้ฉันใด เวลาที่เรานึกถึงความตายแล้วเนี่ยเรานึกถึงบุญบาป นึกถึงบุญที่เราทำมา ก่อนนอนเนี่ยนึกถึงซะ นึกถึงว่าบุญที่เราได้ทำมามีอะไรบ้าง1 2 3ท่องเอาไว้ใส่บัญชีเอาไว้
ค่ะ
ใต้หมอนเขียนเอาไว้ว่าบุญที่เราทำมาคืออะไรแล้วอธิษฐานจิตขอให้เราหลับง่ายตายง่าย ตื่นง่ายแล้วก็ ไม่มีอุปสรรคอันตรายในการเดินทางข้ามภพข้ามชาติ แล้วก็หลับไปเลย เพียงเท่านี้แหละน้องพลอย
เจ้าค่ะฟังดูไม่น่ายากเท่าไหร่
<laughs>
<laughs> แต่ที่ยากที่สุดคือทัศนคติของเรากับความตายว่าเราจะทำยังไงว่าจะอยู่กับความตายอย่างเป็นมิตรไม่ให้มองว่าความตายคือศัตรูหรือว่า
ใช่
เพราะว่ามนุษย์ของเราเนี่ยชอบเขาเรียกว่า ต่อสู้กับธรรมชาติชอบชนะธรรมชาติด้วยกัน
ทิพยโอสถ
ค่ะ
เขาคือทิพยโอสถ
แต่ว่าความตายคือทิพยโอสถนะคะก็มองความตายเป็นเพื่อนกับเรานะคะแล้วเราจะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขแล้วก็มีการเตรียมตัว
ใช่ครับ
ก่อนการเดินทางครั้งต่อไป
ใช่ครับ
เจ้าค่ะขอกราบขอบคุณเจ้าค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมะร่วมสมัยนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทาง Facebook ค่ะเสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา wat praram9 กาญจนาภิเษกและชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทาง Facebook นะคะเสิร์ชหาคำว่า wat praram9 ค่ะก็จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมะมาฝากกันนะคะตอนนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
เวลาที่เรานึกถึงความตายแล้วเนี่ยเรานึกถึงบุญบาปนึกถึงบุญที่เราทำมา ก่อนนอนเนี่ยนึกถึงซะ นึกถึงว่าบุญที่เราได้ทำมามีอะไรบ้าง1 2 3ท่องเอาไว้ใส่บัญชีเอาไว้ ใต้หมอนเขียนเอาไว้ว่าบุญที่เราทำมาคืออะไรแล้วอธิษฐานจิตขอให้เราหลับง่ายตายง่าย ตื่นง่ายแล้วก็ ไม่มีอุปสรรคอันตรายในการเดินทางข้ามภพข้ามชาติ